ค่ะ ชื่อทัศนียา นามจัตุรัสค่ะ ชื่อเล่นชื่ออ้อยค่ะ เคยทำงานที่เป็นพนักงานบริษัทเอกชนมา ก็20 กว่าปีเพิ่งลาออกได้มาไม่ถึงปีค่ะ แล้วก็ ศึกษาศาสตร์แพทย์วิถีธรรม ฟังธรรมจากท่าน อาจารย์หมอเขียวมา ตั้งแต่ปี 61ค่ะ ก็ฟังมาเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ ล่าสุดป่วยเป็นโรค SLE ค่ะ เป็น SLE แล้วก็ ศึกษาหาแพทย์ทางเลือกอะค่ะ ก็เลยมาเจอก็ติดตามมาเรื่อยๆ ติดตามมาเรื่อยๆ แล้วก็ลองผิดลองถูกใน YouTube เคยไปเข้าค่ายมาแล้ว5 ครั้งค่ะ ก็ตอนนี้ปฏิบัติตัวอยู่ที่บ้านก็จะมี กินน้ำสมุนไพร สมุนไพรสด แล้วก็ น้ำสมุนไพรในตัว ดีท็อกเรื่อยๆค่ะ อาหาร โยคะบ้างเป็นบางครั้ง แล้วก็ฟังธรรม ต่อเนื่องค่ะ ก็ แล้วก็ได้เข้าไปเรียนมีความทุกข์ทางก็คือมีความทุกข์ทั้งทางกายทางใจ แล้วล่าสุดมีความทุกข์หนักมาก มันออกจากทุกข์ไม่ได้ ก็พี่หมอแม่ก็แนะนำให้ไปเรียนที่โรงเรียนของหนู ก็ตอนนี้ก็กำลัง เข้าเรียนที่โรงเรียนของหนู แล้วก็อยากศึกษา เรียนวิชารามก็คืออยากจะมาลดกิเลสอยากจะรู้แนวทางการปฏิบัติธรรมที่ถูกตรงว่าเราจะลดกิเลสในตัวเองอย่างไร เราจะมีวิธีทำอย่างไรให้เราออกจากทุกข์ได้ มีขั้นตอนแบบไหนประมาณนี้ค่ะคุณรู้
พอจะได้แนวทางและคำตอบบ้างไหมคะ
ก็ พอจะได้ค่ะ คิดว่ามาถูกทางแล้วค่ะคุณรู้ มันเราเข้ามาตรงนี้แล้วเรามีหมู่มิตรดี
ค่ะ
แก้ปัญหาให้เราอยู่ในทางโลก พอเจอปัญหามันก็หาทางออกไม่ได้ แล้วก็คิดคนเดียวแบบว่ามันไม่รู้วิธีปฏิบัติอะค่ะ แต่พอเราเข้าไป
ค่ะ
อยู่ตรงนี้ ไปคลุกคลีกับหมู่มิตรดีไปเข้าค่าย มันก็ได้ธรรมะแล้วก็ได้ เพื่อนดีๆแบบช่วยแนะนำอะค่ะ
ค่ะ
ก็เลยอยากจะเข้ามาเรียนมาศึกษาเพื่อลดกิเลสในตัวเอง ให้ตัวเองได้พ้นทุกข์อะค่ะ
ค่ะ จะถือศีลห้าได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ตอนนี้
จะเสียสละทำตอนนี้เชิญได้เลยค่ะพูดต่อตอนนี้ล้างกิเลส เรื่อง ศีลห้าเนี่ย ทานอาหาร มังสวิรัติได้หรือยังคะ
ทานได้แล้วค่ะ ตอนนี้กำลังตัดเลิกเนื้อสัตว์ให้ได้เด็ดขาด เพราะว่า อ้อยเริ่มทำลดละเลิกมาตั้งแต่ตอนไปเข้าค่ายครั้งแรกที่ดอนตาล ที่ไปฟังชีวิตร่ำไห้ แล้วก็ปฏิบัติตัวเพื่อที่จะมาใช้ศาสตร์เนี้ยรักษาอาการของโรคที่เป็นอยู่ ก็เริ่มลดละเลิกมาตอนนี้ แล้วก็อาหารก็จะกินแบบจืดแบบทานแบบใส่เกลือ มังสวิรัติแบบเกลือที่ไปเรียนรู้ตามค่ายมาหัดทำที่บ้าน ก็ตอนนี้ก็คือที่ทำมาเรื่อยๆแล้วอ้อยออกจากเนื้อสัตว์ไม่ได้เด็ดขาดมันจะมีเราไปกิน อาหารที่เราทำให้คนที่บ้านนะคะพวกเนื้อสัตว์แล้วมันมีเครื่องปรุง ก็ไม่ได้ไปกินเนื้อหรอกค่ะแต่ว่ามันจะเป็นผักที่อยู่ในเครื่องปรุงที่มันมีส่วนผสมของเนื้อสัตว์แล้วก็จะมี บางทีเราไปกินน้ำชา น้ำหวานพวกนี้มันจะมีนมใส่ ตอนเนี้ยคุณลูกกิฟท่านให้ ทำการบ้านคือออกจากตรงนี้ก็ทำมาได้ประมาณหนึ่งแล้วค่ะคุณรู้ก็คือเลิกชิมเลิกแทะเล็มอาหารที่แบบมีเนื้อสัตว์ตนพวกประเภท ที่ชิมแล้วทีนี้พอ คนที่บ้านกินมีผักก็ไม่กินแล้วก็ไปกินนะคะ ตอนนี้ก็ทำได้ ประมาณหนึ่งแล้วค่ะคุณรู้
ค่ะยินดีด้วยค่ะ จะฟังมติหมู่ได้ไหมคะ
อะไรนะคะ
จะรับฟังมติหมู่ได้ไหมคะมาอยู่ที่นี่เนี่ยเราจะ
ได้
มีการฟังหมู่เป็นหลัก
ค่ะ
ค่ะ จะเสียสละทำงานฟรีได้ไหมคะถ้ามีโอกาส
ได้ค่ะ
ถ้าเรียนวิชารามเนี่ยเราจะสังกัดภาคไหนคะเรามีให้ห้าภาค หนึ่งต่างประเทศ ภาคกลางภาคอีสานภาคเหนือภาคใต้แล้วก็ต่างประเทศ ตอนนี้
อยู่ภาค
อ้อยอยู่ภาคไหนคะ
อยู่อีสานค่ะ
จังหวัดอะไรคะ
อยู่ขอนแก่นค่ะ
อยู่ขอนแก่นอ๋ออยู่ขอนแก่นโอเคภาคอีสานนะคะสังกัดภาคอีสาน ค่ะแล้วรู้จักใครที่ขอนแก่นบ้างคะ
รู้จักพี่หมอแมว พี่ตุ้ม
อืม
พี่กุ๊กไก่ พี่นึก แล้วก็พี่หมอถอย
อ๋อทีมขอนแก่น ค่ะ ค่ะแล้วเดี๋ยวนี้ขอนแก่นกำลังฟอร์มทีมที่จะบำเพ็ญในพื้นที่ด้วยนะคะมีโอกาสก็ไปรวมพลังกับหมู่กลุ่มนะคะ
ค่ะอ้อยก็เพิ่งไปเข้าค่ายมาที่ขอนแก่นค่ะ
ค่ะ แล้วก็ การ มาพบหมู่ล้างกิเลสเนี่ยก็มา ในห้องที่เรามีการเรียนการสอนกันที่เป็นแบบได้พบพูดคุยกันในห้องซูมก็จะมีหนึ่งที่ส่งกันบ้านนี่แหละ สองก็จะมีรายการสายด่วนด้วยนะคะ นอกจากนั้นน่ะจะมีกลุ่มที่ไปรวมกันบำเพ็ญที่โรงเรียนของหนูอีกกลุ่มหนึ่ง
ค่ะ
ถ้าเราเรียนรู้ร่วมกับโรงเรียนของหนู ห้องส่งการบ้านหรือรายการสายด่วนหรือที่มีองค์ประกอบของการที่มีหมู่มิตรี ที่มาคุยกันเรื่องของธรรมะสภาวะธรรมเหล่านี้ เราก็สามารถที่จะเข้าไปเรียนรู้ได้ ตามกำลังของเราเท่าที่ได้นะคะ จะอยู่ในบทบาทผู้เข้ารับฟังหรือว่าผู้แลกเปลี่ยนอย่างนี้ก็ได้เอาที่เรารู้สึกสบายใจ
ค่ะ ค่ะ
ตามฐานะตามฐานของเราเนี่ยแล้วเราก็เลือกเราฟังไปฟังการสอนให้เราเลือกลองเอาไปทำดูถ้าเราทำตามแล้วมันพ้นทุกข์ได้ ทางนั้นก็น่าจะเป็นทางที่ถูกแล้วแต่ถ้าทำตามแล้วทำแล้วมันทุกข์ มันก็จะไม่ใช่แล้วเราก็ เอามาแลกเปลี่ยนกับหมู่เพื่อที่จะได้รู้สภาวะอาจจะมีการตีความที่ไม่ถูกของเราก็จะได้มีหมู่กลุ่มช่วยชี้แนะนะคะ ค่ะ
ค่ะ
ก็ให้กำลังใจนะคะเดี๋ยวเรามาถามในห้องเราว่ามีท่านใดคัดค้านการสมัครเรียนอริยปัญญาตรีสถาบันวิชารามของอาอ้อยทัศนียานามจัตุรัสนะคะ ยกมือได้ค่ะท่านใดคัดค้าน ไม่มีท่านใดคัดค้านนะคะยินดีกับอาอ้อยด้วยค่ะเดี๋ยวเรารับเป็นนักศึกษาสถาบันวิชารามแล้วค่ะ เดี๋ยวตรงที่การ ลงข้อมูลนะคะเราจะมี Google Form แชร์ออกไปเดี๋ยว ถ้ายังไม่เห็น ก็ให้เราถามกับพี่น้องที่อยู่ถามกับหมอแมวก็ได้นะคะ
ค่ะ
มันจะมี Google Form ที่จะให้ไปพิมพ์ข้อมูลการสมัครแล้วเราจะมีรหัสนักศึกษา ถ้าเรายังไม่ได้รหัสนักศึกษาเนี่ยเดี๋ยว กำลังมีการปรับปรุงอยู่ก็น่าจะมี อาจจะยังไม่ได้ตอนนี้มีเพื่อนบางท่านที่สมัครก่อนเรายังไม่ได้ก็มีก็จะได้ปรับปรุงให้พวกเรามี
ค่ะ
รหัสนักศึกษา เวลาส่งการบ้านนะคะ ส่วนกิจกรรมว่าทำอะไรบ้างฟังธรรมอาจารย์หมอเขียวนี่แหละค่ะ แล้วก็มาส่งการบ้านเราจะมีอยู่5หัวข้อนะคะ1คบและเคารพมิตรดี นี่เราก็อาจจะเล่าเรื่องราวที่เราได้คบและเคารพมิตรดียังไงบ้าง ค่ะ2มีอริยศีล มีอริยศีลคือ สภาวะของเรามันมีกิเลสอะไร เราตั้งศีลยังไงในการที่จะชำระกิเลสเหล่านี้ค่ะ เป็นเรื่องที่เอามาเล่าสู่กันฟัง เรื่องที่2ก็คือ การทำสมดุลร้อนเย็น อาจจะเจ็บป่วยหรือไม่เจ็บป่วยหรือดูแลผู้อื่นอย่างเงี้ย เราใช้การทำสมดุลร้อนเย็นอย่างไรนะคะ ข้อที่4คือการพึ่งตน การพึ่งตนเช่นการทำกสิกรรมไร้สารพิษ การทำ สิ่งที่เราใช้ได้เองในครัวเรือนอย่างเงี้ยเป็นต้น หรือว่าการดูแลตนเองนี่ก็เป็นการพึ่งตนนะคะ แล้วข้อที่5คือการแบ่งปันด้วยใจที่บริสุทธิ์ ไปแบ่งปันอะไรที่ไหนอย่างไรเนี่ย เราก็เอามาเล่าสู่กันฟังได้ ใน5หัวข้อนี้ แต่เล่าวันหนึ่งหัวข้อหนึ่งก็ได้นะคะ ค่ะ หรือว่าถ้าจะเล่าหลายหัวข้อแล้วก็หัวข้ออย่างละเล็กละน้อยได้ เอามาเล่าสู่กันฟัง ในช่วงของการส่งการบ้าน ก็จะมีการส่งการบ้านเป็นระยะ แล้วก็ การส่งการบ้านเนี่ยจะนัดหมายกันทางช่องทาง เดี๋ยวจะเชิญเข้าในกลุ่มของนักศึกษานะคะ ของนักศึกษาสถาบันวิชารามจะเชิญเข้าซูม ไม่ใช่เข้าไลน์กลุ่มนั้น ก็จะได้รับการติดต่อเวลาจะมีกิจกรรมอะไรของนักศึกษานะคะ
ค่ะ
ถ้าเรามีไลน์ของใครอาจจะให้พี่น้องที่อยู่ในห้องนั้นแอดไลน์ไป ตอนนี้อาทัศนียาอยู่ไลน์กลุ่มไหนคะ
รายกลุ่มก็มี ค่ายแก่นอโศกสวนป่านาบุญ1
อ๋อเดี๋ยวให้อากุ๊กไก่ตีที่นิพารับเข้าไปห้องนักศึกษาสวิชารามก็ได้
แล้วก็
นักศึกษาสถาบันวิชารามนะคะ
ค่ะ
ค่ะ อารมณ์ทีลาจะสมัครเรียนวิชารามก็ได้นะคะ จะได้มีห้อง ไลน์ติดต่อได้ เวลาเรามีกิจกรรมอะไร ถ้ายังไม่ได้สมัครจิตอาสานะคะ ค่ะ ทัศนียายังไม่ได้เป็นจิตอาสาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวบำเพ็ญกับหมู่ขอนแก่นไปก่อน นะคะ
ค่ะ
ไปสักระยะหนึ่งเนี่ยพี่น้องเราก็คงประมาณแล้วก็ได้อาจจะได้ถ้าเรายินดีจะมาร่วมบำเพ็ญก็ค่อยเชิญกัน แต่ว่ามาคบคุ้นกันก่อนระยะหนึ่งก่อนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ พี่โสภารับน้องใหม่หน่อยค่ะ
เมื่อกี้หลุดไปยินดีต้อนรับค่ะ <laughs> ยินดีต้อนรับน้องใหม่ค่ะ
คุณรู้ทุกท่านที่ให้โอกาสอ้อยได้เข้ามาร่วม ลดกิเลสของตัวเองได้มาเรียนรู้นะคะ
ค่ะเข้ามาจังหวะนี้ก็กำลังรับส่งการบ้านอยู่พอดีค่ะหลังจากเราหยุดไป นานพอสมควร <laughs> พรุ่งนี้เราจะมีอีกไหมคะครูรุ
ค่ะ
โอเคค่ะอนุโมทนาค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ
ค่ะ ต่อไป